Happy birthday to you.
อ่ะเริ่ม เอาใหม่ใหม่เริ่มใหม่
อ่ะหนึ่งสอง Happy birthday to you.
เขาอยู่คนละมุม
Happy birthday to you.
มาไม่เนี่ยลูก
Happy birthday, Happy birthday, Happy birthday to you.
ไปอยู่ตรงปู่
Happy birthday to you. Happy birthday, Happy birthday, Happy birthday
to
มังกร
มิเก
เอ้
คนไหนมังกรคนไหนมิเก
คนไหนมัง
นี่มาชิ้นไหนมังกรชิ้นไหน
เอ๊
เอาเอาเด้อ
นี่มังกรอันนี้มิเกล
โอ้โห
Happy birthday to you.
อ่ะย่าอวยพรหน่อย
ให้หนูเติบโตเป็นเด็กดีของคุณพ่อคุณแม่ปู่ย่าตายาย มีสมองที่ผ่องใสนะคะ แล้วก็โตขึ้นมาก็ให้สำเร็จในหน้าที่การงานทุกอย่างนะคะ Happy birthday to you.
ปู่ครับปู่ปู่ปู่นิดนึง
ให้พรหลานหน่อย
อ้าวขอให้หลานมังกรมิเกลสุขภาพแข็งแรง เจริญเติบโตไวๆนะคะ
เออ
ข
ขอบคุณครับ
ค่ะ
ปู่
เอาเลยเอาเลย
เป่าเป็นไหมนี่
เอ้สองสามอู้
หนึ่งสองสาม
เอ้พี่เกลเพิ่งตื่น
เกลเพิ่งตื่นนอนค่ะ
เมื่อหนึ่งนาทีที่แล้วนี่ใสวันเกิด
สิ่งประเสริฐใจหวังตั้งใจ ให้สุขสมดังฝันไป จิตแจ่มใสทุกวันทุกคืน ให้ร่ำรวยเงินทองยศศักดิ์ให้คนรักมากมายดาดินทำสิ่งใดให้รุ่งราบรื่น อายุยืนปลอดโรคปลอดภัยชื่นใจ ชื่นใจ
เอาเอาห้าใบ
เค้กหนูเอง
นี่ จิ้มจิ้มจิ้มนี่นี่
เค้กหนูอร่อยขอบคุณค่ะ
เออขอบคุณ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะสาธุน้อยน้อยน้อยจริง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 น้อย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 จริงน้อยจริงน้อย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  น้อยจริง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 น้อย
เออเลย
น้อยน้อยน้อยจริงน้อย
เจาะตึงตึง
จริงน้อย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 จริง
เจาะตึงตึง เจาะตึงตึงตึงเจาะตึงตึง
น้อย
เจาะตึงตึง
จริงน้อยจริงน้อยจริงน้อย
เจาะตึงตึง จริงนาย
จริงน้อย จริงน้อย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 จริง
เจาะตึงตึง เจาะตึงตึง
น้อยจริงน้อยน้อย
ตึงตึงเจาะตึงตึง
อะจริงน้อยจริงน้อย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 จริงน้อยจริงน้อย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 จริง
เจาะตึงตึงตึงเจาะตึงตึง เจาะตึงตึง เจาะตึงตึง
น้อย
เจาะตึงตึงตึง
จริงน้อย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 
เค้กเป็นของขวัญ
ยางอ่างน้ำใส่รถมาด้วยนะ
ลูกๆนะคะ เนื่องในวันเกิดครบหนึ่งขวบก็เลยซื้อสไลเดอร์ให้
เนี่ยเขาชอบปีน
ซื้อสไลเดอร์แล้วก็ไหลลงมาเพราะว่าเคยไปที่ห้างแล้วเขาชอบมากก็เลยคิดว่าให้เขาเล่นที่บ้านดีกว่า
เนี่ย
สวัสดี
อะไรมาลูก เกี่ยวอะไรมา
มิเกลกำลังสงสัยอะไรจะมาส่งที่นี่นะ
อะไรมา
เอ
โอ้สไลเดอร์มาแล้วเออสไลเดอร์มาเกลมาแล้ว
๊ โอ้
สไลเดอร์มาเกลมา
โอ้ ชิ้นใหญ่เลย มังกร เธอจะได้เล่นสไลเดอร์
มีอะไรมาส่งอ่ะ มีสไลเดอร์มาส่งด้วย
เพราะมันต้องประกอบข้างใน
เคล
ก็ส่งให้พ่อ
อ๋อมา
อ้าว
อ่าขอบคุณ
ตอนตอนนี้นะคะ <laughs> ตอนนี้ก็เริ่ม ประกอบได้หนึ่งส่วนสี่แต่ลูกๆนะคะก็เด็กๆก็
ไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้ว
ไม่ไหวแล้ว <laughs> ขอสไลด์เอง
ไม่ไหวแล้ว
นี่นะ
เกียวถามว่า
เอาไหลลงไป
แล้วบันไดขึ้นตรงไหนคะ บันไดยังประกอบไม่เสร็จเลยครับ
แล้วมันก็จะมีชิงช้าสวรรค์
เกียวจะขึ้นบันไดแต่ว่ามังกรเป็นคนลง
เอานี่มาลงมา
เนี่ยพี่เล่น
เอามังกรลง กรลงหนึ่งสอง ไปแก้วละโอ้เอา เอามี
พี่ขวาง
ยังยังไม่ใช่
ชอบใจแล้วเอายังไง
ก่อนนะ
เอายังไง
เป็นคู่เลย แม่ขอโทษแม่น่าจะซื้อสไลเดอร์สองสองฝั่งอะ
ไหลลง เอาพี่แก้วแก้วไหลลงแบบพี่มังกร อย่าจับนะลูก ติดติดติดพี่มังกร น้องเลย
อ่า
อ้าว ย่ามีย่าตังช่วยซื้อสไลเดอร์ค่ะขอบคุณ
ขอบคุณค่
ขอบ
ค่ะ
ะ
คุณค่าก่อนขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
มิเกลขอบคุณค่ะ
ทูจ้า
ทุจ้า
ทูจ้า
ขอบคุณค่ะมิเกล
ขอบคุณค่ะมังกรเอาแล้วมังกรเอาก่อนแล้ว
มิเกล ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ โอ้ยมังกรแย่งแล้ว
ขอบคุณครับ
ยายา
ขอบคุณครับ
เอาไปให้พ่อ
มาพ่อ <laughs> เร็วเลย
เอาไปให้พ่อขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ก็ของน้องนะลูก ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
สาธุ สาธุ
อ่า
ในที่สุดสไลเดอร์ของเต้าแฝดก็เสร็จแล้วนะคะ นี่พ่อเหน่ง ต่อให้ตั้งแต่บันไดนะคะ ก็บันไดก็จะขึ้นมาขึ้นมา แต่ว่าไม่เป็นไม่ต้องเป็นห่วงนะคะ ทุกครั้งที่น้องเล่นก็คือจะมี
จะต้องจับ
ผู้ใหญ่อยู่ด้วยเสมอ นี่ แล้วก็สไลเดอร์มาตรงนี้ ตรงนี้ก็หมุนได้หมุนยังไงดีมา หมุนยังไงคะ นี่ เมื่อกี้มังกรก็มาหมุนแล้ว ตรงนี้ก็ ตรงนี้ก็เป็น อ่าชิงช้าได้เลย
ชิงช้า
ดูมังกรจะชอบมากเลย พอดีเวลาเขาไปห้างนะคะ <coughs> แผนกแบบเสื้อผ้าอะไรอย่างเงี้ยเขาเห็นแล้วเขาชอบ แต่ว่าเด็กมันเล่นกันเยอะเนาะ ก็เลยคิดว่าเอามาเล่นส่วนตัวที่บ้านดีกว่า
อย่างนี้จะสะดวกกว่า อย่างนี้จะสะดวกกว่า ลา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  ไม่คุย
อย่าจับ <laughs> อย่าล่ะ ทำไมพูดชัดจังเลยลูกอย่า อี อี
ตั้งตั้ง
เออชิงช้าคนนึงก็สไลเดอร์อะลงมาให้ให้เขานั่ง
อ่ะลงลงอ่ะค่อยๆจับ
ให้เขานั่ง
นั่งลงนั่งลงอ่ะนั่งลง นี่
เออ เอาลงมาเออ
ได้ได้
เอาแม่สอนประกวดนางนพมาศสิ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะก่อน สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ อ่า สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะมิเกล
สวัสดีค่ะ มังกร
ค่ะมิเกล ปู่อยู่ไหมเนี่ยปู่อยู่ไหม
ปู่อยู่มาหาหลาน
เออ
แน่นี่
ปู่มาให้พรหลานหน่อยเร็ว
เย้
อ่า
มอง
สวัสดีครับ
สวัสดีจ้าโอ้ คนเก่ง
จ้า
อ่าปู่จะให้พรแล้ว
มังกรครับ
อ่า
มื้อนี้ก็ ไปไหว้พระพุทธเมตตาขอพรอยู่
ครับ
จ้า น้องมิเกล
ว่าหลานครบขวบแล้ว
จ้า
บ่ได้ทาย
จ้าจ้าจ้าปู
ครับ
ปูปูปูนี่สวัสดีปูเร็ว สวัสดีปู
เออ
เรียนหนังสือเก่งๆนะ
สาธุสาธุ
สาธุสาธุ
สาธุ
สาธุ
ให้ได้เป็นเจ้าคนนายคน
สาธุ
สาธุ
เป็นคุณหมอหรือจะเป็นอะไรก็ได้
สาธุ
ทหารมังกรบ่
สาธุ
เกลไปไหนแล้วลูก
เดี๋ยวง่วงบ่
เห็นย่านกบอกว่าย่าหลินบ่ ตลอด
ครับเอาย่าหน่อยย่าหน่อยให้ให้พรหน่อย
อ่า วันนี้ไปเที่ยวไหนเนาะ
วันนี้ไปเที่ยววัด ครับ ขอบคุณครับ
แข็งแรง
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
โอ้ยวันจับปูเสดง
อ่าและอ่ะ
อ่า
จ้าเอ๋ อ่า
ดีครับ